สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อวานนี้วันที่สิบสองธันวาคมนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น บ่มีงานแสดงนะครับ ก็ลูกทีมก็พักผ่อนนะครับแต่สำหรับมื้อนี้นะครับวันที่สิบสามธันวาคม สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับพี่น้องตามตารางงาน วันที่สิบสามบ้านนาตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องแล้วก็ทีมงานบางส่วนเพิ่นก็ไปถ่ายอยู่หน้างานแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้มี หมอลำอยู่คณะหนึ่งนะครับเพิ่นเปิดโตอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ เปิดโตอยู่ไสอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง หมอลำคณะนี้ เน้นความม่วนความฮานะครับ
มือนี่
มันคือมวลก็เขาแท้
จาก
นับตั้งแต่วินาทีเก่าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาสินอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาหาสินอยู่เขาตุ่มยังอันอันยิบหีโอ้ยิบสินใส่กันอยู่
โอ้ เป็นกระจ้างว่าขนาดนี้
จ้างจ้าง
โอ้ยพี่หนาจ้างหนังเด้อบัด
มือมือเปิดก็มือปิดมือเดียวกัน
อืม
เออ
พี่หนาจ้างหนังเด้อรับ
เปิดมือนี่ปิดมือนี่
จ้างนะ
พี่หนาจ้างหนังเด้อนี่
อีน้องนั่งหน่อยๆนี่วินาทีอย่างย่างไปย่างมาอยู่นี่
ผู้จะเจ้าของเจ้าของวง
ประตู
ฮะ
เจ้าของวง
โอ้ยคือบทเตรียมกันมาแต่เมื่อวานพี่ ระหว่างนี้สำหรับท่านไหนที่พร้อมแล้วกรุณาเดินเฉิดฉายผ่านหน้ากล้องมานะครับ อันดับแรกนะครับนำท่านพบกับโชคชัยน้อยต่อยชายนี่เดินผ่านกล้องระหว่างที่น้องนุ่งกำลังจะนุ่งนะครับ โชว์สวยๆที่หน้ากล้องครับกล้องอยู่นี่ครับ
สัดส่วนของเธอ
ก้มลงอีกครับ
สิบห้า สิบห้าศูนย์
กล้องไม่เห็นหน้าครับ ลงอีกครับ เออในสละ คำอุทานสั้นๆให้โลกใบนี้จำ เออ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
มันต้องมีจุด อันดับสองพบกับเต๋าซี่
เออ
ขี้ไม่ออกอยู่หลายวันนะครับผมเต๋าซี่ขี้ไม่ออกอยู่หลายวัน นะคะ ไปนะคะ ปกติมันก็ไม่น่ามองอยู่แล้วนะครับ อันดับสามนะครับ พบกับเงาะน้อย หมอยกำลังออกนะครับผม ครับผมนะครับ ลำดับต่อไปนำท่านพบกับ ถังสีเดินได้บ่าวอีสานบ้านหนองบัว นะครับผม วัวคนปลาเผาซูลูซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกา ซิกซิกซิกสกลี ซีซูบาลิกาอ่านะครับ อันดับต่อไป นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นไต้ปน ตันไป โลโล และในขณะนี้ก็จะถึงเวลาทีมการแสดงของทีมงานแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการครับ ตัวข้างหลังเหมือนดรสมพงษ์มากครับ ระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ เวทียักษ์ใหญ่ครับระบบแสงสีเสียงสุดยอดอลังการ รีบเร่งเร็วไวกันเลยครับท่านที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวกันเลยครับผม โอ้โห โอ้โหไม่รู้ว่าเขา เป็นยังไงครับ